ส่วนที่ท่าเรือสาทรเจ้าหน้าที่เร่งผันน้ำบริเวณจุดเกิดเหตุระเบิดใต้สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินหลังจากสร้างแนวกระสอบทรายกันพื้นที่ในช่วงน้ำลดนี้นะครับแล้วก็มีการจำลองเหตุการณ์คนร้ายปาระเบิดติดตามจากคุณกนิษฐาอมรเมธวริศครับ
ค่ะคุณสวิทย์คะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะตำรวจชุดสืบสวนยานาวาค่ะได้มีการจำลองเหตุการณ์คนร้ายนะคะปาระเบิดลงมาจากสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกค่ะโดยใช้รถจักรยานยนต์ซึ่งคาดว่าเป็นพาหนะที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะคะวิ่งด้วยความเร็วประมาณ 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะโดยใช้ทดลองปาขวดพลาสติกบรรจุน้ำนะคะลงมานะคะแล้วก็พบว่า สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินฝั่งขาเข้าน่าจะเป็นจุดใกล้เคียงกับที่คนร้ายใช้ก่อเหตุค่ะขณะที่ด้านล่างของดิฉันขณะนี้นะคะก็พบว่าเจ้าที่สำนักงานระบายน้ำกรุงเทพมหานครทั้งเขตสาทรและเขตบางรักนะคะก็ได้มีการทำแนวบิ๊กแบ็กเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะคะเกือบ10 เครื่องนะคะเพื่อเร่งผันน้ำออกระหว่างแนวตอม่อทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบหาวัตถุพยานในที่เกิดเหตุระเบิดครั้งนี้ค่ะซึ่งบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะคะน้ำก็ถูกสูบออกไปจนเกือบจะเห็นพื้นดินด้านล่างแล้วนะคะซึ่งคาดว่าอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ชุด EOD ก็จะสามารถลงไปตรวจสอบหาวัตถุพยานหลักฐานได้ค่ะและนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะคุณสวิทย์คะ